ชื่นใจ
ไม่รู้ว่าไม่รู้
หนูได้กินลำไยได้กิน
<laughs> ทุกคนคะ อกหักดีกว่ารักไม่เป็น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Darwin Coffee and Cafe นะคะ ด้านนอกยังอลังการขนาดนี้ด้านในจะขนาดไหนตามมาค่ะ บรรยากาศด้านในคือดีมากสวยมากปังมากนะคะ เป็นสไตล์กรีกโรมันนะคะ เหมาะสมกับชื่อเฮล่ามากเลยอ่ะ วันนี้นะคะพี่บาริต้าจะทำเมนูอะไรให้เราติดตามค่ะ สายคาเฟ่อย่างเราๆต้องห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮล่านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดาวินเนาะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศในร้านเฮล่าชอบมากเลยอ่ะ แบบปังอลังการมาก อยากทราบแรงบันดาลใจของทางร้านนะคะ ว่าทำไมแบบตกแต่งสไตล์นี้
จริงๆ ร้านเราเป็นสไตล์ steampunk นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับลูกผสมระหว่างวิกตอเรียนนะคะกับเทคโนโลยีเครื่องจักรไอน้ำประมาณนั้นฮะก็จะเห็นว่ามีแบบว่าฟันเฟืองด้านหลังนะคะ
อื ม
จะเป็นประมาณนี้
ฟันเฟือง อ๋อ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะได้ลองชิมกาแฟรูปแบบไหนกันคะ
เป็นไซฟอนค่ะ
ไซฟอน
ใช่ค่ะ
ต้องเลือกจากเม็ดกาแฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะต้องเลือกกาแฟก่อนนะคะ
เราก็ต้องมีความตื่นเต้นนิดนึงเนาะ ช่วงนี้แบบกล่องสุ่มมาแรงเนาะ เราก็หลับตาสุ่มกาแฟไปเลย อ่ะ อันนี้แล้วกัน
เป็นอะไรนี่เปียก
โคลอนเวียอ๋อ เหมาะกับหน้าตาเราเนาะ
เหมาะเลยเราเป็นสาว
ตอนนี้จะเป็น taste note จะอยู่ข้างล่างนะคะ จะเป็นพวกเมลอนเป็น
ค่ะ
jasmine ประมาณนี้ค่ะ jasmine มันจะเป็นเหมือนกลิ่นมันนะคะประมาณนั้นแล้วก็จะมีรส
จัสมิน ค่ะ
peach green apple finish ประมาณนี้ฮะ
อื ม
เดี๋ยวลองดมดูก่อนนะคะ อันนี้ยังเป็นเม็ดที่ยังไม่ได้บดค่ะ
เด็กดมอีกรอบ
อืม
เหมือนโป๊ยเซียนอย่างงี้ปะ
ชื่นใจ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ากาแฟหรือว่าคนจะหอมกว่ากันนะคะ
อ่า เลิศ
น้ำก่อน
ใช่ค่ะ แต่รบกวนคุณเฮล่ารบกวนทานน้ำเปล่าล้างล้างไหมใช่ค่ะ
ล้างคอ ได้เลยค่ะ
จะได้รับรสสัมผัสที่ดียิ่งขึ้นฮะ
จะเริ่มแล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะ
อ่า
ระวังร้อนนะคะ
พีช
อืม
พีชใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เย้
เก่งมาก เก่งมากๆค่ะ มีมีรสพีมีรสพีชอยู่ในนี้ค่ะ
อยากอยากกินเลยอ่ะทุกคนคะฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบที่ดิวร้านนี้มาเพราะว่าแบบเป็นสายคาคาเฟ่สายกาแฟเริ่ม
โอ้ย
ค่ะ
ชนก่อนไหม
อาชน
อ่า
แล้วแม่เธอเราไม่ได้อยู่ท่าช้าง
อ๋ออ๋อเหรอ
สรุปได้เลยคะ
หนูได้กลิ่นลำไยได้กลิ่นแบบ
ถ้าถ้าเมลอนที่ตอบมาล่าสุดก็คือถูก
เออได้ได้กลิ่นเมลอนนิดนึงแบบแบบเบาๆเป็นไม่ได้ไม่ไม่ใช่
อ่าใช่ค่ะ
top note อะค่ะมันเป็นแบบโปรโมทร้านหน่อยครับคุณพี่
อ่าฮะ โปรโมทร้านเหรอคะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ ที่ร้านเรามีกาแฟ special ให้เลือกหลากหลายมากเลยแล้วก็บาริสต้าที่นี่น่ารักมากๆนะคะ
ว้าว
ใช
ก็อย่าลืมแวะกันมานะคะ
่ รู้สึกดี
ที่ Davin Cafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องนลินนะ
เป็นแฟนก็ได้แค่เพียงคุยเฮ้ยมันจะเกินไปไหม
นลินเป็นบาริสต้าที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นบาริสต้าแล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์พิเศษด้วยคอยแนะนำกาแฟต่างๆ
อืม
เพราะว่าของที่ร้านนะคะจะเป็นกาแฟเกรด
ค่ะ
specialty ข้อมูลมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ
อืม
จะมีทั้งหมด สิบหก ตัวตอนนี้
สิบหก ตัวเยอะมาก
ใช่ เยอะมากค่ะ แล้วก็ในอนาคตจะมี ยี่สิบ ตัวยังไม่รวมตัว ranking ด้วย
เมล็ดที่แนะนำมีอะไรบ้างคะ
จริงๆอะค่ะ ของที่นี่ด้วยความว่าเป็น specialty แต่ละตัวก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
คือเราก็จะมีตำแหน่งหนูอะค่ะ คอยไปสัมภาษณ์ลูกค้าว่าปกติชอบดื่ม
อ่า
taste note ประมาณไหนแบบไหน แล้วก็จะได้แบบเหมือน customize เลือกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีฝั่ง slow bar ด้วยอะค่ะที่คุณเฮร่าได้ไปลองทำเมื่อกี้เนาะก็จะมีทั้ง
ค่ะ
drip ร้อน drip เย็นตัวไซฟอนเนี่ย เมื่อกี้ลองตัวเมลอนไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเมลอน มีพีช แล้วก็มีแอปเปิลอืม
ค่ะ ที่นี่ก็จะค่อนข้างใส่ใจในทุกๆเมล็ดที่นำมา
เมล็ดนำเข้าเนาะ
นำเข้าจาก
ใช่ค่ะโคลัมเบียที่นี่นำเข้าทุกตัวค่ะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบกาแฟอะค่ะ มีเมนูอื่นแนะนำไหมคะ
มีค่ะที่นี่ก็จะเป็นเกรดพรีเมียมทุกตัวเลย จริงๆที่เนี่ยทุกๆเมนูจะออกแนวหวานน้อยหมดเลยค่ะ
ว้าว
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวมัทฉะ
มัทฉะ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด ceremonial เลยค่ะ
อย่างเช่นแบบเค้กอะไรเงี้ยค่ะ มีตัวไหนแนะนำบ้างไหมคะ
จริงๆที่นี่ก็เค้กก็จะออกแนวญี่ปุ่นเหมือนหวานน้อยหวานน้อยออกแนว fluffy อะค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกเมนูชีสเค้กค่อนข้างเยอะ ถ้าแบบของโปรดหนูเลยอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัว
อ่า
double cheesecake ก็จะมีสามชั้นเลยมีครีมชีสเค้กแล้วก็ข้างล่างเป็นเนื้อเค้ก
อยากลองทานแล้วค่ะทุกคน
ของดีต้องอดใจรอนะคะเพราะว่าคิวเขายาวมากๆเลย
อ่ะ อ๋อจริงๆ คิวยาวมาก แล้วที่ตั้งล่ะคะที่นี่อยู่
ที่นี่นะคะอยู่ตรงเอ่อซอยคลองลำเจียกค่ะเกษตรนวมินทร์ใช่ตรงข้ามเยื้องๆกับตลาดหัวมุมแล้วก็ข้างๆสมพงษ์
คลองลำเจียกอืม อ๋อ อยู่ใกล้ตลาดหัวมุม แล้วเวลาเปิดปิดร้านล่ะคะ
จริงๆเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะช่วงนี้แต่ว่าในอนาคตตอนนี้ยังเป็น
อืม
soft opening อยู่ในอนาคตก็จะขยายคือสุดท้ายแล้วค่ะอยากทำให้ที่นี่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ว้าว
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเวลาก็จะมีเอ่อเมนูที่แตกต่างกันช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจะเป็นกาแฟค่ะแล้วก็มีอาหารเช้าในอนาคตช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปอะค่ะก็จะเริ่มมีพวกแอลกอฮอล์นิดหน่อย
อ่า ค่ะ อุ๊ย เราก็ต้องมาช่วงตอนเย็นไหม
เพื่ออยากมานั่งชิลๆช่วงนี้ใช่แล้วก็มีอาหารตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเลยค่ะตอนนี้เสาร์อาทิตย์จะมีอาหารตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ เริ่มเดือนไหนนะคะ
อาจจะเป็นเก้าเดือนเก้าหรือเปล่าหรือเปล่า
อุ๊ยเก้าเดือนเก้าหรือเปล่า แอบกระซิบอุบอิบนิดนึงเนาะเออ
ใช่จริงๆไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะเนี่ย
อุ๊ย เค้กมาแล้วแนะนำ ชื่อเมนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น double cheesecake ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่จะมีอยู่
Double Cheesecake
สองรส มีโอซาก้ากับตัวสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ light ๆเบาๆ นุ่มๆ แล้วก็ถ้าเนื้อหนักมาหน่อยก็จะเป็นตัวเลมอนค่ะ
อืม เลมอน
ใช่ คนจะชอบเพราะว่าทานคู่กับกาแฟแล้วมันตัดกัน
ตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวชาเขียวที่สุเล่าให้ฟังนะคะใช่ค่ะเพราะว่า
จริงนะอ่าบางคนก็ชอบแบบ
มันมีหลายเกรดหลายแบบหลายเทคโน
ใช่
ชอบไหมคะ
ทำไมตาโตอะเฮล่า
ปกติอ่ะไม่ไม่ค่อยชอบชาเขียวแต่คำแรกที่ชิมไปอ่ะมันรู้สึกว่าพอกลืนเข้าไปปุ๊บอ่ะมันมีความหวานอยู่ที่ลิ้น
อ๋อ ยังไงก็ขอบคุณคุณเฮล่ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปดูแลลูกค้าท่านอื่นด้วยเนาะ enjoy กับของหวานนะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มา
อย่าเพิ่งไปขออีกแป๊บหนึ่งขอวาร์ป
ค่ะ
ไอ จี ของนลินหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ขึ้นข้างล่างเลยไหมคะ
ข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างเลยนี่นะเออ
ปึ๊บอย่างนี้เลยก่อนอื่น
แล้ววันนี้นะคะเราก็อิ่มหนำสำราญใจกันมากนะคะทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เค้กนะคะวันนี้นะคะก็ขอตัว
เดี๋ยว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 ก่อนค่ะ
โอ๊ย
ยังปิดไม่ได้ง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราแบบ
มีเซอร์ไพรส์อะไรหรอ
จริงก็แบบระดับมาดามสตอรี่แล้วไงพี่ถ่ายรูปแบบมี
อ่า
challenge ในที่นี้ก็คือมันจะมีอยู่สองกองก็คือจะให้พี่เฮราเนี่ยจับแบบยินแบบสุ่มสุ่มๆอ่า
อ่ะฮะ อ่าสุ่มๆโอเค
ใช่ว่าแบบจะได้อะไร แต่ว่ามันจะมีแบบว่าสถานการณ์กับความรู้สึก
อ่า
ให้พี่เฮราเนี่ยออกแบบท่าทางการถ่ายรูปเดี๋ยวแบบน้องอาจจะมี prop ให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้เลิศ
ถ้าพี่เตทายถูกก็จะแบบมีของรางวัลให้
เอาเป็นว่าถ้าทายถูกอ่ะท้าชา
เออ
ทุกคนคะ อกหักดีกว่ารักไม่เป็น
ได้มาก
ทำอาหาร
อกหักแล้วก็ทำอาหารไปด้วย
อันนี้โกรธฝนตกเบื่อโดนบอกเลิก
ไปถ่ายกูนึกว่ามึงไปต่างประเทศกันอีดอกนานเวอร์รูปแรกก่อนนะคะความรู้สึกเหรอรูปนี้นะคะทุกคนสวยมากมองเข้าไปในตาชีชีมีความต้องการความรู้สึกที่ชีจะสื่อในรูปนี้คือความรู้สึกเหงาค่ะเฉลยคืออะไร แล้วสถานการณ์คือ แล้วความรู้สึก รูปต่อไปความรู้สึกหิวค่ะ และสถานการณ์ก็คือง่วงนอนได้ปะสถานการณ์ง่วงนอนแบบอยากอยากนอนอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกก็คือหิวอย่างนี้หรอ และรูปสุดท้ายสถานการณ์ฝนตก ความรู้สึกหรอ เบื่ออย่างเงี้ยแบบโกรธอย่างงี้ได้ปะโกรธอย่างงี้ได้ปะจริงเหรอ ก็คือวิฉันตอบถูกแค่หนึ่งอัน ก็ติดตาม อี พี ถัดไปนะคะว่าเฮราจะได้อะไรเป็นของที่ระทึกหรือของที่ระลึกก็ไม่รู้ คุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะช่องมาดามสตอรี่นะคะกับรายการมาดามสตอรี่ซีซั่นสองนะคะอยู่กับเฮรานาชิตาจันทนานะคะซีซั่นนี้นะคะบอกเลยว่าจะน่าจะเต็มมาก อี พี หน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปไหนไปกินอะไรไปช็อปกับใครนะคะติดตามได้ในมาดามสตอรี่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่รับชมเราอยู่ทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะกดแชร์ไปเลยนะคะแท็กเพื่อนอีกสามคนแล้วคุณจะโชคดีค่ะบ๊ายบายดาวินคาเฟ่
อ่าเลิศดาวินคาเฟ่เอ่อ coffee ลืม
<laughs> จ้างมัน
ช่างมา